บริเวณขึ้น
นี่คือทางขึ้นภูทอก ตามมา รักกันคุณยาย
ขึ้นฮอดยอดบ่
ไปฮอดจันหาน้องเมย์
อ๋อ ถึงยอดไหมครับ
ยังไม่ขึ้นไปเลยค่ะ
ถึงยอดหรือยังครับ
ยังค่ะ ขึ้นไปได้ค่ะ
ฝรั่งเลยนะ
บ่แม่นบัดนั้นบัดว่าฝรั่งอัน ขึ้น ภูขึ้นผาดีแต่ดอกคนไทยคือไปขึ้นอยู่
ถึงยอดหรือยังครับ โอ้เก่งมากเลย ตัดสินใจอยู่เนี่ยคงไม่ขึ้นหรอก
กำลังเริ่มต้นขึ้นเป็นชั้นที่หนึ่ง ทั้งหมดมันมีประมาณ7ชั้น คนไหนเก่งก็จะขึ้นถึงจนยอดสุดเลย มองเห็นไหม
พี่ขีดเดแจ็คสัน
ขึ้นไป ชั้นครึ่ง ใช่ไหม
เลยครับเชิญครับ
โทรทัศน์
ก็ใช้พยากรณ์เลยบุ้งมาเลย
งามงามเขาเจ้าจุดพลุงามงามเนี่ย มัน ยัน ยันนะอันนั้นได้อยู่
หมูแดงเขาเจ้าว่ามีอยู่ด้วยเหรอ
ไฟสองขึ้น
บังไฟพญานาค
แต่ว่าขึ้นนี่มันขึ้นนี่มันยังออกไหล ยังขึ้นไหล
มาแรกสิบออกอยู่
ถ้าอัน เดี๋ยวนี้กำลัง เที่ยวตลาดแรงของ อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร
บ้านนาบัวครับ
อำเภอ
วานอน
จังหวัด เอาไม่บนไล่บ่ถือเอาบ้านไหนก่อน
บ้านนาบัว นาบัวพัฒนาตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ
ชื่อว่าจังไหนเจ้าของเขาเมา
เจ้าของข้าวเมาชื่อซานไส้หน้าแว่นค่ะ
จางไส้หน้าแว่น
จ้า
เอาไปป้ายส่งก็ได้หนัง
ต้องพลายนะครับเขาบอกพลายเขาบอกแหลก
โอ้
ต้องมีตีสองผมเกี่ยวนะผมเกี่ยวคือ ตีสองมาผมเกี่ยวมาปั่น
ปั้นเลยจังไหน
ปั้นแล้วเอามันไปลงใส่น้ำไปน้ำซาวเขารีบออก ซาวเขารีบออกแล้วก็เอาไปลงหม้อครับ
ลงหม้อคั่วบ่
ครับลงหม้อคั่ว
คั่วโดนไปไหน
คั่ว2 ชั่วโมงครึ่งอยู่ในหม้อ
หม้อนึงน่ะคั่ว2 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ2 ชั่วโมงครึ่ง
ได้แล้วเอาไปเฮ็ดหยังบ่
คั่วสุกแล้วเอามาผึ่งครับผึ่งให้มันเย็น
ผึ่งให้เย็น
ผึ่งให้เย็นแล้วเอามาตำ
ตำจักเทื่อ
ตำหกเทื่อครับ
ตำแล้วก็ฟัดไปนำบ่
ครับตำไปนำผัดไปนำตำไปนำผัดไปนำจนว่า
หกรอบ
หกเทื่อหกครั้งครับ จังเป็นข้าวเม่าจังได้กิน
ที่ด้านหลังนี่คือ ตลาดสด ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร